สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมโอชิมาแล้ว วันนี้เรามาอยู่ในเกมฟาร์ม ทำฟาร์มเกี่ยวกับเกษตรกรหรือว่า เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรประมาณเนี้ย เป็นเกมฟาร์ม ถ้าใครสนใจโหลดมาเล่นก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ล่างคลิปไว้นะครับ ก็สนุกดีนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆเพลินๆดี ทำกิจกรรม อัปเดตเมือง เนี่ยเราก็มาเกี่ยว เกี่ยวอ้อยหรือเกี่ยวอะไรประมาณ นี่จะเป็นไก่ เนื้อไก่ฟาร์มไก่ ก็เลี้ยง เอาข้าวเลี้ยง ข้าวโพดให้ไก่ แล้วก็ปลูก ปลูกข้าว ขยายพื้นที่ ขยายพื้นที่ออกมา เก็บได้แล้ว มีเพื่อนด้วยนะ เล่นกับเพื่อนได้ด้วย ถ้าใครจะแอดมาก็แอดมาได้นะ หรือถ้าจะเล่นด้วยกันก็ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ จะได้มาเป็นเพื่อนกัน ส่งของ จะได้ได้ตังค์ มีลูกค้ามาสั่งของอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้ว ข้าวไม่พอ มาเล่นด้วยกันนะ มีหลายฟังก์ชัน เยอะเลยอธิบายไม่ถูก อันนี้ก็จะเป็นการผจญภัย ผจญภัยหาของ เหมือนฟาร์ม ฟาร์มหา ฟาร์มหาของมาไว้ใช้ จะเป็นพวกค้อนหรือว่าอะไร ที่เขาเอาไว้อัปเกรดเมือง ก็ถ้าใครชอบก็โหลด โหลดมาเล่นได้นะ มาเล่นเป็นเพื่อนกัน สนุกดี คลายเครียด แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ